หากินยากนะครับผมต้องไปส่องเมื่อคืนนะครับ หมักไว้ประมาณสองคืนสามวันนะครับผมใส่ถั่วเน่าลงไปครับผม โอ้โหนี่ ได้แล้วนะครับผมใส่ถั่วเน่าเม็ด สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้คุณราชานได้ของอร่อยมากนะครับผมเมนูนี้ยังไม่เคยทำครับผม วันนี้ช่วงนี้จักรจันทร์ออกเยอะนะครับเนาะวันนี้จมูกไปส่องเมื่อคืนนะครับผมแต่คุณราชานนี่ไม่ได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเวลาไปเนาะเขามาให้นะครับผมจริงๆถ้าซื้อนี่ก็แพงนะครับประมาณนี้ก็ราคาหลายอยู่นะครับผม แล้วก็ถั่วเน่านี่ก็ เม็ดถั่วเน่าที่เขาต้มแล้วหมักไว้แล้วนะครับผม ญาติส่งมาให้นะครับส่งมาสองอย่างครับผมอันนี้ก็ที่เขา บดแล้วนะครับแล้วมันละเอียดแล้วเดี๋ยวจะทำรอติดตามเมนูต่อไปนะคุณราชานจะทำเป็นถั่วเน่าทรงเครื่องติดถ้วยนะครับ ตัวนี้คุณราชานจะผัดร่วมกันครับวันนี้ ผัดจักรจันทร์ใส่เม็ดถั่วเน่านะครับผมเดี๋ยวเรามารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับนี่เครื่องปรุงก็มีน้ำมันนะครับผมมีชูรสมีเกลือพริกแดงขมิ้นนะครับขมิ้นนี่คุณราชานใช้สองอย่างนะครับผม อันนี้มีตะไคร้แล้วก็ขมิ้นสดด้วยแล้วก็มีขิงพริก กระเทียม อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับผมมะเขือพวง แล้วก็อันนี้มะแขวนนะครับผมกินนี่จะพวกนี้จะกินกับอันนี้ก็จะเป็น ถั่วเน่ากับจักจั่นนะครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนครับผม เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องก่อนนะครับทุกท่านเลย พริกครับผม พริกก่อนนะครับ ไปแล้วก็ตะไคร้นะครับผม อืม แล้วก็ขิงนิดหน่อยนะครับ ก็นี่ขมิ้นสดนะครับผม มิ้นป่นก็ใส่มิ้นสดก็ใส่นะครับ จะได้หอมๆนะครับท่านเอ๋ย แล้วก็กระเทียมนะครับผม อืม เอา พอแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่เกลือครับผม เอาละวางกระทะแล้วนะครับผมนี่ ว้าว เอาละครับผมมาวางกระทะลงแล้ว ร้อนน้ำมันร้อนก่อนนะครับ
A few moments later.
เอาละครับผมน้ำมันร้อนแล้วนี่ใส่ลงไปแล้วนะครับผม เห็นไหมครับทุกท่าน คนให้หอมก่อนนะครับผม ทุกท่านก็จะใส่ นี่ขมิ้นครับ แล้วก็โคเลโคเล เอาละ ใส่ จักจั่นลงไปเลยนะครับนี่ ต้องไปส่องเมื่อคืนนะครับ นี่ แล้วก็ทอดจักจั่นให้สุกก่อนนะครับผม
A few moments later.
เอาละครับผมมาดูกันจักจั่นสุกหรือยัง โอ้โห หอมค่ะ <laughs> เอ้ยได้แล้วนะครับผม สุกแล้วทุกท่านเลย ต้องผัดแบบนี้ถึงจะอร่อยนะครับผมให้จักจั่นสุกก่อน แล้วก็ใส่ถั่วเน่าครับผม นี่ถั่วเน่านี่เขา ต้มแล้วก็หมักไว้แล้วนะครับเนาะหมักไว้ประมาณสองคืนสามวันนะครับผมใส่ลงไปครับผม พริกแดงแล้วนะครับ ด้วยผงนัวครับผมก็เกลืออีกนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ใส่ไปครั้งหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็ ผัดถั่วเน่าให้สุกเลยนะครับผม ไฟมันแรงไฟมันแรง ของอร่อยเดี๋ยวมันจะไหม้ <laughs> เดี๋ยวจะผัดถั่วเน่าให้สุกก่อนนะครับ ประมาณห้านาทีครับผม
A few moments later.
เอาละครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โห นี่ ได้แล้วนะครับผม เปิดอะไรอะ พึ่งเหรอ <laughs> โอ้นี่ได้แล้วนะครับผม อีทุกท่านมาชิมแล้วนะครับ ชิมแล้วมะเขือ มะเขือนี่พ่อชานจะกินแต่เปลือกมันนะครับผมเอาแบบนี้ อืมอันนี้อร่อยนะครับทุกท่านเลย อือหือนี่ นี่เอาทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวให้มันออกใหม่ <laughs> นี่แล้วก็ ขออนุญาตใช้มือนะครับผมจะกระจะทอดใส่ถั่วเน่าเม็ด เหมาะอีน้ำเลยคุณผู้ชม มันมันมันหอมยิ่งเราใส่ถั่วเน่าแล้วก็ใส่จักจั่นลงไปโอ้โหมันเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมกินไม่ได้ดูเป็นน้ำพริก อือหืออันนี้หมักแควนครับผม แควนก็อร่อยครับทุกคนนะ
ผมมาอร่อยครับ มา
อืมอร่อยครับ ผมหวานนะทุกท่านเลย อืม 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 อร่อยครับ กินใส่เต้าตำอร่อย ตำเต้านะครับผม อืม อร่อยมากครับผม อร่อยมากครับผมสูตรนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับผู้ชมมาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่ออาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ